ก็คลิปนี้นะครับนายจนจะพามาพูดถึงนะครับปัญหาชาร์จแบตไม่เต็มนะครับมือถือชาร์จแบตไม่เต็มนะครับชาร์จยังไงก็ไม่เต็มสักทีละนายช่างทำอย่างไรนะครับสำหรับมือถือของใครนะครับที่คิดว่ามือถือของตัวเองนั้นปกตินะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆแล้วนายช่างทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับชาร์จยังไงก็ไม่เต็มสักทีนะครับมันมีอยู่เมนูหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสมควรเข้าไปปรับนะครับถ้าใครที่ชาร์จไม่เต็มสักทีนะครับอยากจะชาร์จมือถือให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำอย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆเข้าไปที่การตั้งค่านะครับให้เข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆไปหาคำว่า การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์นะครับการดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนกดเข้ามาที่คำว่าแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่กดเข้าไปที่คำว่าแบตเตอรี่ นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับหาคำว่าการตั้งค่าแบตเตอรี่เพิ่มเติมเห็นไหมครับการตั้งค่าแบตเตอรี่เพิ่มเติมนะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่าแบตเตอรี่เพิ่มเติมนะครับมันจะมีอยู่เมนูนี้เห็นไหมครับถ้ามือถือของใครที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับคิดว่ามือถือของเรานะครับไม่เป็นอะไร นะครับให้มาดูเมนูนี้นะครับ เมนูปกป้องแบตเตอรี่นะครับหากต้องการยืดระยะเวลาใช้งานแบตเตอรี่ของคุณให้ จำกัดการชาร์จสูงสุดได้ที่แปดสิบห้าบางคนก็แปดสิบนะครับแปดสิบห้าหรือแปดสิบนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับถ้าใครโยกสวิตช์เนี้ย เห็นไหมครับ มันจะยืดอายุ นะครับการใช้งานแบตเตอรี่นะครับหรือจะยืดระยะเวลานะครับทำให้แบตเตอรี่ของคุณนะครับใช้งานได้มากยิ่งขึ้นหรือใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น เพราะอะไรนะครับถ้าเราเปิดเมนูนี้นะครับเมื่อไหร่นะครับเราชาร์จไปที่แปดสิบหรือแปดสิบห้านะครับตามที่ค่าของเมนูนี้ตั้งไว้นะครับมันจะ ทำให้การชาร์จจากแปดสิบหรือแปดสิบห้าไปถึงหนึ่งร้อยนั้น นะครับเดี๋ยวนายจนจะเขียนให้ดูนะครับเป็น ภาพนะครับหนึ่ง อ่าอันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ อ่าไหนจนจะแปดสิบอันนี้ร้อยนะครับร้อย การชาร์จแบตเตอรี่นะครับจะวิ่งปูดมานะครับถึงแปดสิบนะครับ ระยะทางจากแปดสิบถึงหนึ่งร้อยนะครับ มันจะ drop ลงไปนะครับก็คือมันชาร์จเข้าช้ามากนะครับชาร์จยังไงก็ไม่เต็ม นะครับ เมนูนี้ มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรนะครับข้อเสียคือว่านะครับเราชาร์จไฟนะครับชาร์จนานมากยิ่งขึ้นนะครับต้องชาร์จนานถึงจะเต็มหนึ่งร้อยนะครับ แต่ข้อดีมันก็คือว่านะครับ ถ้ามือถือของเราชาร์จแบตนะครับยิ่งมือถือรุ่นที่ชาร์จแบตเร็วนะครับบางคนชอบมากแล้วนะครับที่ชาร์จชาร์จเร็วเนี่ยนะครับการชาร์จเร็วยิ่งมือถือชาร์จเร็วเท่าไหร่ แบตเตอรี่มีโอกาสนะครับเสื่อมมากขึ้นเท่านั้นหมายความว่าแบตเตอรี่จะมีอุณหภูมิที่ร้อนนะครับผิดปกติ นะครับเมนูนี้มันก็เลยมาช่วยช่วยอะไรนะครับช่วยลดความร้อนระหว่าง แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย อ่าเห็นไหมครับชาร์จมาเนี่ยร้อนนะครับเพราะว่ามันชาร์จเร็วมากนะครับอ่า ร้อนนะครับพอมาถึง แปดสิบ ปุ๊บชะงักนะครับเพื่อลดความร้อนของแบตเตอรี่เพื่อลดอุณหภูมิของแบตเตอรี่ลงนะครับแล้วค่อยใส่ นะครับค่อยใส่ประจุเข้าไปทีละน้อยๆ นะครับเพื่อให้ความร้อนมันลดลงมันชาร์จอยู่นะครับแต่อาจจะชาร์จไม่เต็มที่บางคนอาจจะ สิบหก วัตต์นะครับ สิบหก วัตต์ สามสิบ วัตต์นะครับเมื่อไหร่ที่มาถึง แปดสิบ ถ้าเปิดเมนูนี้ไว้มันจะ drop ลงทันทีนะมันก็จะเข้าทีละน้อยๆนะครับแล้วจะลดความร้อนของแบตเตอรี่ลงนะครับเพื่อจะ ทำการถนอมแบตเตอรี่นั่นเองนะครับถ้าใครที่นะครับจำเป็นต้องชาร์จให้ถึงร้อยจริงๆก็เปิดไว้ได้นะครับแต่ ถ้าใครที่จำเป็นต้องชาร์จให้ถึงร้อยจริงๆนะครับก็ปิดนะครับแล้วก็ปิดนะครับปิดเมนูนี้ นะครับแต่ อย่างไรก็ตามนะครับนายชจนแนะนำให้เปิดไว้นะครับถ้าไม่จำเป็นก็ให้เปิดนะครับถ้าเราไม่จำเป็นต้องชาร์จจริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องให้ชาร์จเต็มร้อยจริงๆก็ให้เปิดไว้จะดีกว่านะครับจะทำให้แบตเตอรี่ของเราอยู่กับเราได้นานขึ้นนั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแต่ถ้าของใครนะครับที่มาดูเมนูนี้แล้วนะครับก็ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะครับเปิดปิดยังไงก็ ชาร์จช้านะครับชาร์จเข้าช้าอยู่ดีนะครับชาร์จไม่เต็มอยู่ดี นะครับมันก็มีหลายสาเหตุนะครับแบตเตอรี่ของท่านอาจจะเสื่อมสภาพนะครับหรือมือถือของท่านอาจจะมีปัญหานะครับตูดชาร์จมีปัญหานะครับที่ชาร์จมีปัญหานะครับ แต่ละคนนะครับแล้วแต่กรณีไปเลยนะครับว่า เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเครื่องแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันบางคนอาจจะใช้ดีใช้ไม่ถนอมนะครับบางคนอาจจะใช้ถนอมบางคนอาจจะตกน้ำบ้างเขวี้ยงหัวหมาบ้างนะครับบางคนอาจจะ ไม่เหมือนกันนะครับเครื่องมือถือแต่ละเครื่องที่เราใช้ก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเครื่องของใครที่ปกตินะครับก็ให้ทำตาม คลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ